สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรม สอง ซามูเอล บทที่ สิบเก้า ข้อ ยี่สิบสาม ค่ะ และพระราชาตรัสกับชิเมอีว่า เจ้าจะไม่ถึงตาย แล้วพระราชาก็ประทานคำปฏิญาณแก่เขา นี่คือคำตอบที่ดาวิดให้แก่ชิเมอี ดาวิดให้สัญญาว่าจะไม่ทำร้ายหรือฆ่าชิเมอี ดาวิดอภัยทุกอย่างได้จริงหรือ หากเราอ่านพระคัมภีร์ต่อเนื่องไปเราจะพบว่าดาวิดสั่งโซโลมอนบุตรชายของท่านจัดการกับชิเมอีตามสติปัญญาของโซโลมอนในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สองข้อแปดถึงเก้าว่า นี่แน่ชิเมอีบุตรเกราคนเบนยามินจากบ้านบาฮูริมก็อยู่กับเจ้าด้วย เขาเป็นผู้แช่งชักหักกระดูกเราในวันที่เราเดินทางไปยังมาหานาอิม แต่เขาลงมาต้อนรับเราที่แม่น้ำจอร์แดน เราจึงได้ปฏิญาณต่อเขาในพระนามพระยาเวห์ว่าเราจะไม่ประหารชีวิตเจ้าด้วยดาบ เพราะฉะนั้นเจ้าอย่าถือว่าเขาไม่มีโทษ เพราะเจ้าเป็นคนมีปัญญา เจ้าจะรู้ว่าควรทำอะไรกับเขา และจงนำศีรษะหงอกของเขาลงไปสู่แดนคนตายพร้อมกับโลหิต นี่คือคำสั่งเสียที่ดาวิดบอกแก่โซโลมอน สรุปว่าดาวิดไม่ทำเอง ไม่ฆ่าเอง แต่สอนลูกว่าคนผู้นี้ไม่สมควรให้มีชีวิตอยู่ข้างกาย ประเด็นนี้มีการตีความแล้วกล่าวถึงมากมายว่าดาวิดทำเช่นนี้ได้อย่างไร ปฏิญาณในพระนามพระเจ้าแล้วบอกให้ลูกฆ่า หากเราพิจารณาบริบทให้ดี เราต้องมองให้ออกว่าชีวิตของดาวิดตั้งแต่หนุ่มจนถึงวันที่เขาสั่งเสียโซโลมอนนั้น ท่านผ่านเรื่องราวมามากมาย และที่น่าตกใจก็คือการถูกแย่งชิงบัลลังก์จากคนที่เป็นลูกถึงสองครั้ง เรื่องราวนี้ทำให้ดาวิดต้องสอนให้โซโลมอนระวังคนรอบข้างให้มาก เพื่อความมั่นคงในราชอาณาจักรของโซโลมอนเอง คำสั่งดาวิดจึงเป็นไปตามธรรมชาติของพ่อที่ห่วงใยลูก และพ่อที่ผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมาย และไม่อยากให้ลูกต้องพบเจอเช่นที่ตนเองได้พบ จึงต้องจัดการคนเหล่านี้ให้หมดจากแผ่นดิน หากเราใคร่ครวญในความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เราจะเข้าใจดาวิดที่มาสั่งโซโลมอนเช่นนี้ ในวันนั้นที่ดาวิดไม่ฆ่า ก็เป็นการกระทำเพื่อสะท้อนพระสิริของพระเจ้า แต่วันนี้ดาวิดจำเป็นต้องบอกทุกอย่างแก่โซโลมอนให้ป้องกันคนเช่นชิเมอีให้ได้ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน